กระทรวงสาธารณสุขได้มีแนวคิดการพัฒนาระบบสุขภาพปฐมภูมิ เข้มแข็ง มีคุณภาพ ทั่วถึง ยั่งยืน และบรรลุเป้าหมาย ทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว สาม คน มุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนให้ใกล้ชิดกับประชาชนมากยิ่งขึ้น เน้นการเสริมสร้างสุขภาพ และความรู้ด้านสุขภาพ การดูแลสุขภาพองค์รวม ทั้งร่างกาย จิตใจ สังคม มุ่งให้เกิดผลลัพธ์กับประชาชน ทั้งด้านสุขภาพและคุณภาพชีวิต คนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว สาม คน สาม หมอ คือการประสานการทำงานดูแลประชาชนที่บ้านและชุมชน แบบดูแลใกล้ตัว ใกล้บ้าน ใกล้ใจ เพิ่มความครอบคลุมให้ได้รับบริการต่อเนื่อง ลดการเดินทาง ลดความแออัดของโรงพยาบาลขนาดใหญ่ เน้นการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค และส่งต่อรักษาในโรคซับซ้อนยุ่งยาก โดยหมอคนที่หนึ่ง หมอประจำบ้าน หมอคนที่สอง หมอสาธารณสุข และหมอคนที่สาม หมอครอบครัว โรงพยาบาลสังขะดำเนินการขับเคลื่อนตามนโยบายสามหมอ ดังนี้ หมอคนที่หนึ่ง หมอประจำบ้าน คืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม โดยอสมทำหน้าที่เยี่ยมบ้าน ให้คำแนะนำ คัดกรอง ติดตาม ให้การดูแลเบื้องต้น และทำหน้าที่หลักเชื่อมประสานระหว่างหมอคนที่สอง หมอคนที่สอง หมอสาธารณสุข บุคลากรในสถานบริการปฐมภูมิ รพสต คลินิกหมอครอบครัว ศูนย์บริการสาธารณสุข บุคลากรทุกสาขาวิชาชีพ ทั้งพยาบาล เภสัชกร นักสาธารณสุขชุมชน และสหวิชาชีพอื่นๆ โดยทำหน้าที่ในการดูแลส่งเสริมสุขภาพประชาชนในพื้นที่ คัดกรองเพื่อระบุสาเหตุ ยืนยันความผิดปกติและส่งต่อผู้ป่วย นอกจากมีหน้าที่ให้บริการด้านการแพทย์และสุขภาพแล้ว ยังเชื่อมต่อประสานงานกับอสมและหมอคนที่สาม หมอคนที่สาม หมอครอบครัว คือแพทย์ในโรงพยาบาล เป็นผู้มอบการรักษาดูแลให้คำปรึกษา ประสานและส่งต่อการรักษาพิเศษ รวมทั้งทำให้หมอคนที่หนึ่งและหมอคนที่สอง มีความรู้และทักษะในการทำงานดีขึ้น การดำเนินงานตามนโยบายสามหมอของโรงพยาบาลสังขะ หมอทั้งสามคนทำให้ประชาชนแต่ละครอบครัวรู้จักและเข้าถึงหมอประจำตัวทั้งสามคน และเมื่อมีการเจ็บป่วย หรือจำเป็นต้องได้รับบริการสุขภาพ จะได้รับบริการจากหมอทั้งสามคน ตามลำดับความต้องการ โดยหมอทั้งสามคนจะมีการติดต่อประสานงานกัน ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการรักษาและข้อมูลของผู้ป่วย เพื่อให้การรักษามีความต่อเนื่อง และการส่งต่อผู้ป่วยเป็นไปอย่างราบรื่น